จุ๋ยกล้วยครับผม อันนี้อยากกินอันนี้อยากกินอันนี้อยากกินอันนี้อ๋อทำจากฟองเต้าหู้ นี่ครับผม เป็นขนมกุยช่ายแต่ใช้ใบกวางตุ้ง มันหวานกว่าใบกุยช่ายคุณผู้ชม ลูกชิ้นเห็ดหอม เจจริงวะเนี่ย
เจจริงครับเจจริง
ทำจากหมู อ๋อ กลิ่นนี่คือเป็นกลิ่นทอดมันเลยเพราะกลิ่นพริกกลิ่นเครื่องแกงไงอันนี้แปลกมากครับอันนี้บะเต็งเจ แม่อันนั้นมันคืออะไรนะ
พวงเจียงค่ะเท้า
มันคืออะไรครับแม่
มันมีเผือกกระไชเท้าข้างในเราจะห่อแป้งแบบสูตรโบราณเลย
อ๋อแต่ไม่มีใครกวงเตียงแม่นะ
ไม่มี
เราไม่มีนะมีผมนี่แหละผมว่า
ก็ว่าอย่างนั้นเลย
สวัสดีครับผมทุกคน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่อาหารคอเล็กครับผมตอนนี้อยู่ที่วงเวียนปากทางเข้าเยาวราชหรือหัวมังกรนั่นเองครับผมซึ่งวันนี้ทำไมเรามาโผล่เยาวราชอีกแล้วเพราะว่าตอนนี้เป็นเทศกาลกินเจฮะแน่นอนว่าทุกปีเนี่ยที่ถนนเยาวราชแห่งนี้นะผมเขาจะจัดเทศกาลกินเจกัน9วัน9คืนถนนทั้งเส้นนี้จะเต็มไปด้วยร้านอาหารแบบ เยอะมากเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรียกว่ามาเปิดประสบการณ์ให้คุณผู้ชมแล้วกันสำหรับใครที่ยังไม่เคยมาหรืออาจจะอยากมานะฮะแต่วันนี้นอกจากเราจะอิ่มอร่อยกับอาหารข้างในเยาวราชแล้วนะครับผมเรายังมีภารกิจด้วยซึ่งภารกิจของเราในวันนี้นะครับผมคือภารกิจซันไลอาสาล้างจานให้ร้านอาหารในงานเจเป็นปีที่2ครับผมอ่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปล้างจานเนี่ยเล็กมีร้านอาหารร้านหนึ่งที่ ในเยาวราชที่เล็กอยากกินมานานละขอไปกินร้านนี้ก่อนแล้วก็ค่อยเข้าไปเดินตะลุยในงานเทศกาลกินเจกันครับผมอ่ะ วันนี้เรามีราชรถพิเศษ ไปขึ้นรถเด็กๆ ไปเลยพี่ โอ้โห เดินมาเร็วกว่า ตอนนี้เรามาถึงแล้วผมกับยิ้มยิ้มภัตตาคารครับผม นี่แทบเป็นครั้งแรกในชีวิตนะที่แบบได้เห็นแบบอาหารเจที่มันแบบอลังการขนาดเนี้ยคือเห็นแล้วหิวอ่ะ นี่คือห้อยจอเจ ลูกใหญ่มากผมยังไม่เฉลยนะว่าข้างในมีอะไรบ้างแต่ผมรู้แล้วห้อยจอจริงๆต้องเป็นอะไรเนื้อปูหมูสับกุ้ง อ่ะนี่เฮียเจ้าของร้านเขาบอกว่าประกอบไปด้วยเต้าหู้3ชนิดครับผมเต้าหู้ขาวเต้าหู้เหลืองแล้วก็เต้าหู้ดำ กลิ่นเต้าหู้มันจางๆคุณผู้ชมแต่ว่ามันเหมือนมีกลิ่นเนื้อปูกลิ่นแบบกุ้งบด feel นั้นอะ อร่อยมากเลยครับแล้วแบบฟองเต้าหู้ข้างนอกแบบกรอบๆอะโหวันนี้อร่อยมากถ้ามีอันเนี้ยสามารถดำรงชีวิตในช่วงเจได้สบายมาก พวกเครื่องเคียงจะมี มะนาวนะฮะแล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์ แต่ว่าผมจะเอามากินเอาข้าวเนี่ยมากินกับผัดเผ็ดเป็ดย่าง นี่คือเป็ดย่างซึ่งทำจากหมี่กึงครับผม มันเป็นแป้งแล้วก็ด้านบนที่เป็นเหมือนหนังเป็ดเนี่ย คือฟองเต้าหู้ครับผม คือรสผัดเขาดีมากอะ เรารู้ว่ามันไม่ใช่เป็ดอะแต่มันด้วย texture ของเจ้าตัวเป็ดย่างอันเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเรากินอาหารปกติอยู่อะอันนี้คืออร่อยมาก กระเพาะปลานี่ก็ไม่ใช่กระเพาะปลาจริงครับผมตัวกระเพาะปลาเขาทำจากฟองเต้าหู้นะฮะนี่ ทำจากฟองเต้าหู้ครับผม ทำไมกินแล้วสดชื่นมากอันนี้ ครับร้านยิ้มยิ้มภัตตาคารนะครับผมเขาจะเปิดทุกวันนะครับผมจะแบ่งเป็น2รอบรอบแรกเนี่ยคือกลางวัน 11 โมงถึงบ่าย 2แล้วก็พักแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็เป็นรอบมื้อเย็น 5 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มครึ่งร้านอยู่ชั้น2นะครับผมซอยเยาวพานิชก็คืออยู่ต้นๆเยาวราชนี่แหละครับผมเข้าซอยมาประมาณเกือบๆ100 เมตรจะอยู่ซ้ายมือชั้น2นะครับผมดูป้ายดีๆอ่ะนี่แค่ร้านแรกครับผมเดี๋ยวเรา ทีมงานเคลียร์มื้อตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปตะลุยกินกันของจริงในเส้นเยาวราชแล้วครับผม อ่ะมา
อย่าเพิ่ง นี่ค่ะตึ๊ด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 พี่มีภารกิจกับซันไลท์ค่ะ
คือภารกิจตั้งแต่แรกเลยเหรอไม่ให้พี่แบบเดินกินก่อนอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่ไม่อันนี้เป็นภารกิจนะคะ พี่ต้องเอาจานทั้งหมดที่นี่ ไปล้างที่บูธซันไลท์ค่ะ
อ่ะ ได้แต่ว่าพี่คิดว่ามันล้างสบายๆแหละเพราะว่าใช้ซันไลต์น่าจะล้างง่ายกว่าปกติอยู่ละอ่ะเดี๋ยวเราเอาจานหอบไปที่บูธซันไลต์เพื่อไปล้างกัน พร้อม คุณผู้ชม ผมต้องยอมรับกับคุณผู้ชมตรงๆก่อนนะว่า อยู่บ้านน่ะ ผมแทบไม่เคยล้างจานเองเลยมาก่อนแต่ว่าเนี่ยฮะคราบนะครับผม ให้คุณผู้ชมดูคราบ แบบอันนี้มันนานละมันเลยฝังแน่นๆเลยนะฮะ อาหารเจแบบเนี้ยหรือว่าอาหารที่มันผัดผัดทอดทอดมันๆแบบเนี้ยเล็กขอแนะนำนี่ครับผมซันไลเลมอนเทอร์โบฮะ ที่จะช่วยให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถขจัดคราบฝังแน่นคราบมันบนจานบนภาชนะต่างๆนะได้เร็วขึ้นถึง10 เท่าครับผมเรามาเริ่มภารกิจพิชิตคราบมันกับซันไลกันครับผม มา เฮ้ย โอ้ นะเราลองดูจานแรกก่อน เฮ้ยเอามันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ นี่นะคุณผู้ชมเห็นไหม ไอ้พวกคราบมันคราบฝังแน่นเมื่อกี้มันออกเร็วมากจริง ออกเร็วมากจริงนะครับผมด้วยซันไลเลมอนเทอร์โบตัวนี้ตัวเดียวง่ายๆแต่ถ้าล้างปริมาณเยอะเงี้ยหรือว่าแบบแขกมาบ้านเยอะหรือว่าร้านอาหารต่างๆต้องล้างจานแบบกองใหญ่ๆเงี้ย แนะนำอันนี้ครับผมซันไลเลมอนและมะนาวเขียวครับ ปกติเราล้างจานเราชอบกดน้ำยาล้างจานใส่เยอะๆใช่ไหมแต่ว่าของซันไลเนี่ยใช้แค่ปั๊มเดียวก็เอาอยู่ครับผมมาเดี๋ยวเราล้างจานนี้ให้หมดนะฮะแล้วเดี๋ยวเอากลับไปให้เฮียอ้ำเจ้าของร้านยิ้มยิ้มตรวจดูว่าภารกิจของเราผ่านหรือเปล่า เสร็จ อ่ะแต่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมจานของเรา สะอาดเนียบมากๆนะฮะเดี๋ยวเราเอาใส่ถุงพลาสติกอะไรให้มันเป็นกิจจลักษณะแล้วเอาธงไปให้ที่ร้านยิ้มยิ้มด้วยนะฮะเอาไปคืนเขากันครับผมไป มาแล้วครับผมพี่อ้ำ
ครับ
นี่คือพี่อ้ำเจ้าของร้านยิ้มยิ้มภัตตาคารครับผมเดี๋ยว
ครับสวัสดีครับ
ผมขอวางก่อนมันหนัก
ครับ
อ่ะนี่ผมไปล้างมาให้เรียบร้อยแล้วครับผม
ครับผม ล้างเองจริงว่าครับเนี่ย ทำไมเร็วจังเลยครับ
อ้าวพี่อ้ำเล่นกูแล้ว ล้างเองครับผมแต่ถึงแม้ว่าอยู่บ้านผมจะไม่ล้างเองแต่ว่าวันนี้ผมตั้งใจล้างมากที่บูธซันไลท์แล้วก็มันล้างง่ายเพราะว่ามีซันไลท์เลมอนเทอร์โบช่วยครับผม
ครับ อืมครับผม
งั้นเดี๋ยวเราให้พี่อ้ำตัดสินภารกิจกับซันไลท์เลมอนเทอร์โบการล้างจานของผมเนี่ยผ่านไหม
ผ่านไหม
ผ่านไหมครับ
ผ่านครับ
นี่ ไง แม่งภูมิใจ เพราะฉะนั้นขอปักธงนี้เอาไว้ให้นะครับผมเพื่อเป็นการยืนยันว่าซันไลท์ได้มาล้างคราบให้นะฮะคราบมันแค่ไหนซันไลท์ก็เอาอยู่ครับผม
ครับผม
แต่ว่านี่แค่ร้านแรกนะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปยังเส้นเยาวราชไปเดินกินกันเพราะว่าพี่อ้ำทราบไหมว่ามันมีทั้งหมดกี่ร้านอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนี้เยอะครับมีร้านเก่าแก่แล้วก็มีร้านใหม่ๆเข้ามาเรียกได้ว่าเป็นถนนที่ร้านอาหารเยอะ น่าจะเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วมั้งครับ
ไปครับผมไปตะลุยเทศกาลกินเจในเยาวราชกันครับไป เยอะมาก เท่าที่ดูนะครับผมเนี่ย ร้านแบบเรียงน่าจะไปถึงแบบ สำเพ็งเลยอ่ะเดี๋ยวเราต้อง
ครึ้มมากนะตอนเนี้ย
ใช้แต่ตอนนี้ครึ้มมาก ฟ้าครึ้มมากมันลุ้นกันว่าฝนจะตกหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ถนนปิดแล้วแหละจริงๆเราจะเดินข้างนอกตรงนี้ก็ได้ข้างนอกถนนตรงนี้ก็ได้แต่ว่าถ้าจะเดินกินเดินเข้าไปในรั้วเหลืองนี้ดีกว่า ไปเข้าไปเลยครับผม เอาละครับผม
อุ้ยพี่หล่อจัง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ จุยกล้วยตลาดน้อยครับผม จุยกล้วยครับผม คือก็เป็น ใช้โป๊ผักกับเห็ดหอมใช่ไหมครับซึ่งปกติอ่ะคุณผู้ชมก็คือเขาจะใส่กระเทียมด้วยแต่นี่ไม่ใส่กระเทียมก็อร่อยมากนะพ่อแป้งนุ่มมากแป้งข้าวเจ้านะครับนุ่มมาก ร้านอาหารเยอะมากนะครับผมนี่เกี๊ยวทอดตลาดน้อยร้านกินเพลินจับเลี้ยงสูตรอากงโอ้เยอะมากเดินเพลินๆเลยอ่ะคุณผู้ชมแต่ว่าเราจะเขาเรียกว่า ตะบะแตกกินทุกร้านไม่ได้เพราะมันเยอะมากจริง ดูคน เจอกันต่อฮะ
ค่ะน้องอเล็กหล่อจ้า
ขอบคุณครับ เซ็งอ่ะคนทักทั้งทางว่าตหล่อมากอุ้ยอันนี้อยากกินอันนี้อยากกินอันนี้อยากกินอันนี้ แคบหมูเจแคบหมูเจ ทำจากอะไรอะครับ อ๋อทำจากฟองเต้าหู้ แล้วก็จิ้มน้ำพริกหนุ่ม อร่อยมาก น้ำพริกหนุ่มก็อร่อยมากคือมันกรอบแล้วมันแบบแทบไม่มีกลิ่นเต้าหู้แล้วคุณผู้ชมกินกับน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกหนุ่มก็แบบไม่เผ็ดมาก อร่อยมากเลยครับผมซื้อไหมครับผมซื้อนี่เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่เอาต้องบอก อันนี้100อันนี้60โอเค ผมตั้งใจจะมากินร้านพี่เลยนะเพราะผมเห็นใน TikTok 160นะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับขอบคุณครับ ร้านแม่ปราณีครับผมอร่อยมากอร่อยมาก happy คือมันมีทั้งร้านที่เรียกว่าเป็นอาหารแบบเจจ๋าๆคุณผู้ชมกับที่มันเป็นแบบประยุกต์ให้มันเป็นแบบเจ ส่วนใหญ่จะเป็นประยุกต์นะ
แวะได้นะคะ
นี่คือกุ้ยช่ายเหรอครับ
อันนี้จะเป็นไส้เจนะคะ จะเป็นใบกวางตุ้ง
ใช่ไหมฮะเพราะว่าปกติแล้วคุณผู้ชมอาจจะไม่รู้นะฮะแต่ว่ากุยช่ายอ่ะมันไม่เจ แต่นี่คือใช้ใบอะไรนะครับ
ใบกวางตุ้งค่ะ
อ๋อใช้ใบกวางตุ้งแทนพวกนี้ด้วยเหรอครับ
ใช่จ้ะ
นี่ก็ใช้ใบกวางตุ้งกับหน่อมงหน่อไม้โอ้น่าสนใจมากผมขอชิมหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้จ้ะ
ขอบคุณครับ นี่ครับผม เป็นขนมกุยช่ายแต่ใช้ใบกวางตุ้ง มันหวานกว่าใบกุ้ยช่ายคุณผู้ชมแต่กลิ่นไม่หอมเท่ากุ้ยช่ายแต่ว่ามันหวานกว่าโอ้ยอร่อยอ่ะอร่อยเหมือนกันเลยอ่ะขอบคุณครับ ชื่อร้านอะไรอะครับ
อีอ้วนกุยช่ายตลาด
ฮะ ชื่ออะไรนะ
อีอ้วนกุยช่ายตลาดพลู
อีอ้วนกุยช่ายตลาดพลูอร่อยมาก
ค่ะลองชิมค่ะแฮกเกนเจค่ะ
แฮกึนเจเหรอครับขอบคุณครับผมใช้มือแล้วกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้ทำด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ
อืม
แล้วก็เป็นแครอท
อ๋อ
จากร้านหอยจ๊อก
ใช่ร้านที่วันนั้นเขามาคุยกับเราปะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ห้อยจอครับ
ใช่ค่ะหอยจ้อเจ จะมีเผือกแล้วก็มีถั่วลิสง มีเห็ดหอม
อร่อยมาก
ทำเองเลยนะคะ สูตรตั้งแต่ดั้งเดิมตั้งแต่จิ๋วเลย60 ปีมาแล้ว
เอาอย่างละถุงได้ไหมครับซื้อไปให้ปามาเพราะว่าผมไม่กินเจ
ได้ ได้ อ๋อได้เลยค่ะอย่างละแพ็ค
อย่างละถุงอร่อยมากเลยครับ ผมกินบ่อยนะของนายอ้วนอ่ะจะมีพวกบะเต็งพวกลูกชิ้นที่เป็นเนื้อสัตว์ต่างๆนะผมแต่อันนี้เป็นเจ อ๋อมีเย็นเหรอแม่มีเย็นนะครับ
ไม่ครับ
อ๋อ
เป็นหมี่คลุกเป็นเย็นตาโฟ
โง่มากคือมีเย็นตาโฟ โถเอ้ย เรียกว่าหมี่เย็นเพราะดีใจว่าตอนนี้มันร้อนไง
Every time I look at you, something is on my mind.
จ่ายแล้วใช่ ขอบคุณครับ ก่อนหน้านี้มันมีกระแสหมี่คุกเนาะแบบพวกหมี่ไก่ฉีกใช่ไหมมันมีกระแสหมี่ไก่ฉีกอะไรเงี้ยเยอะไงร้านนี้เขาก็เลยมาทำเป็น หมี่คุกเย็นตาโฟเจครับผม เครื่องเยอะมาก ผมกรอบมากกรอบๆนี่คือฟองเต้าหู้ใช่ไหมครับ นี่เจเหรอ
เจครับลูกชิ้นเห็ดหอมครับ
ลูกชิ้นเห็ดหอม เจจริงวะเนี่ย
เจจริงครับเจจริง
ในอ้วนเย็นตาโฟครับ เหมือนลูกชิ้นจริงมาก นี่เห็ดหอม อร่อยมาก ขอบคุณครับ ทำจากหมู อ๋อ แต่กินเผินๆก็นึกว่ามีเนื้อสัตว์เยี่ยมมากครับผม อันนี้อร่อยมากมันเหมือนอิ่วกล้วยแต่ว่าแป้งเป็นเกี๊ยวซ่าครับผม มันๆเค็มๆแล้วก็ ซอสเขาเป็นแบบมีความหวานๆเปรี้ยวๆอ่ะ อร่อยมาก มี3อย่างครับผมจะมีทอดมันทำจากหน่อกะลาเห็ดหอมแล้วก็เห็ดเข็มทองครับผม ขีดละ40 3ขีด100ครับผม
กลิ่นนี่คือเป็นกลิ่น
กลิ่นทอดมันเลยเพราะกลิ่นพริกกลิ่นเครื่องแกงไง คือ texture เขาอะ ไม่ได้มีความ หนึบหนึบสู้ฟันเหมือนทอดมันปลากายแต่ว่ารสชาติกับกลิ่นอะใช่เลย นะครับ นี่อะไรอะ
น่าสนใจป่ะ
โอ้ อันนี้เหมือนเป็นหมูหวานเจอันนี้เหมือนเป็นอะไรอะครับ
เป็นนี้ หมูบ้าเต็งค่ะ
หมูบะเต็งเจอันนี้อะไรฮะ
นี่ปลาหมึกสามรสค่ะ
หมึกสามรส นี่ปลาข้าวสารเห็ดหยอง
ใช่ค่ะ ชิมได้นะคะ
อันนี้แปลกมากฮะอันนี้บะเต็งเจ ทำจากอะไรอะครับ
โปรตีนเกษตรกับบุกค่ะ
นี่คืออะไรนะฮะ
อันนี้ปลาหมึกสามรสค่ะเผ็ดปลาย
ปลาหมึกสามรส นี่ เต้าบองเต้าหู้ครับ
ค่ะโปรตีนเกษตรค่ะ
โปรตีนโอ้นี้อร่อยมาก อันนี้เห็ดหยอง
จากเห็ดนางฟ้าค่ะ ใช้ใจดอก
2 ขีด 150 โล700
คุณผู้ชมอาหารเจมันกินง่ายมาก
มันพัฒนาไปไกลแล้ว
ใช่คือผมมันไม่ได้กินเจมานานแล้วแต่ตอนนี้อาหารเจพัฒนาไปไกลมากๆอย่างพวกโปรตีนเกษตรพวกฟองเต้าหู้อะไรต่างๆเขาทำมาแล้วมันแบบ texture มัน beyond มันจะเท่าเนื้อสัตว์แล้วอ่ะอย่างอันนี้อร่อยกว่าเนื้อสัตว์อีก ตัวเห็ดนางฟ้านะผมขีดละ100แต่ว่าตัวปลาหมึกสามรสกับบะเต็งเนี่ยขีดละ75 บาทปลาหมึกสามรสอร่อยมากร้านนี้ชื่อ เจอ้วนนะฮะต่อย่งไทยจั่นย่งไทยจั่น อันนั้นมันคืออะไรนะ
กวงเจียงค่ะ
ใครกวงเจียงแม่ กวงเจียงเหรอครับ
กวงเจียงนะเท้า
มันคืออะไรครับแม่
มันมีเผือกกับไชเท้าข้างในเราจะห่อแป้งแบบสูตรโบราณเลย อันนี้เป็นไชเท้า อันนี้เป็นเผือก
อ๋อมีสองไส้มีเผือกกับไชเท้า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เกิดมาไม่เคยกินไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำอ่ะแม่
เป็นสูตรโบราณดั้งเดิมเลยทำมา50-60 ปีแล้ว
อ๋อธรรมะ60อ๋อแต่ไม่มีใครกวงเตียงแม่นะ
ไม่มี
เราไม่มีนะมีผมนี่แหละผมว่า
ก็ว่าอย่างนั้นเลย ก็ว่าอย่างนั้นเลย อันนี้จะเป็นเกี๊ยวเห็ดพริกไทยดำเจ้าแรกในเยาวราชอร่อยมาก
ผมขออันนี้ก่อนดีกว่าเกี๊ยวเห็ดพริกไทยดำ
ทำมาจากเห็ดล้วนๆเลยลองดู
นี่ทอดไว้นานแล้วด้วยใช่ไหมแม่
ทอดไปนานแล้ว
ยังกรอบมากเลยอ่ะ
ถ้ากินไม่หมดเก็บเข้าตู้เย็นก็ยังกรอบเหมือนเดิม
อร่อยจริง หมูเกี๊ยวเทพมาก
อร่อยมาก
อร่อยมาก
เนื้อเหมือนสัตว์
เหมือนใส่หมูสับพริกไทยดำอะไรงั้นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ก็คือเอาเห็ดไปผัด4 ชั่วโมง
เอาเห็ดไป 4 ชั่วโมง
กว่าจะได้นะกว่าจะได้ไส้มานะครับ
จะได้หนึ่งกระทะใช่ ทำยากค่ะ
โอเคต่อไปพระเอก
และอันนี้ก็คือ
กวงเจียงก็คือเป็นคล้ายๆขนมผักกาดครับผมแต่เอามาห่อด้วยฟองเต้าหู้ทอดใช่ไหมครับแม่
ใช่ค่ะ ร้อนนะร้อนนะค่อยๆกัด
รสชาติมันไม่เข้มข้นเท่าขนมผักกาดเนาะแต่นี่มันเป็นแบบรสชาติอ่อนๆแต่น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มไก่เงี้ยเหรอครับแม่
น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มไก่ก็เป็นน้ำจิ้มเจเหมือนกันสูตรของที่บ้าน
feel น้ำ โหนี่ก็อร่อยหากินยากนะคุณผู้ชมคือ
นี่เป็นไชเท้าแล้วก็มีเผือกด้วย
ไม่เคยกินมาก่อนซึ่งกวงเจียงเนี่ยจะมี2ไส้ก็คือจะมีไส้ไชเท้าแบบนี้กับไส้เผือกด้วยนะครับผมโหอร่อยแม่ อร่อยมาก
น่ารักมากขอบคุณเลยนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขอถ่ายรูปไปฝากเพื่อนหน่อยว่าเพื่อนปลื้มมากเลยค่ะ
เดี๋ยวให้ไว้
พี่หวย
แล้วหนูไม่ปลื้มเหรอ
หนูปลื้ม หล่อที่สุด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กล้องเธอสวยไหมถ่ายคู่กับให้ฉันหน่อยอะไรขออนุญาต
ขอบคุณครับ
อะไรคะหนึ่งสองสาม
นะ
หล่อที่สุดค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จ๋า ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เอาไม่เอาเท่าไหร่
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอาไม่เอางั้นไม่เอางั้นไม่เอา เท่าไหร่อาม่า
ให้เลย
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เป็นไรถ่ายรูปอะไรมา
ไม่เอา ไม่เอางั้นไม่เอางั้นไม่เอา เท่าไหร่เท่าไหร่
ให้น้องโบฝากให้น้องโบ
ผมเอาไปให้พ่อผมเอาให้ป้า
ป้าเป็นคนจีนเหรอ
ใช่ เท่าไหร่อาม่า
ร้อยเดียวเอง
สแกนตรงไหนฮะ
นี่ค่ะ
โอเค อาม่าถ่ายรูปมา
ค่ะถ่ายนี่ถ่ายรูป
ขอบคุณครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยทอยพี่อยากกินน่ะ น้ำส้ม น้ำส้มนี่ทำจากอะไรครับเจอ่ะน้ำทำจากอะไรครับ อะไรฮะทำจากน้ำส้ม สดชื่น ซึ่งตอนนี้เรากำลังจะเดินไปหาของหวานกิน เมื่อกี้เล็งกะลอจีไว้เดี๋ยวเดินกลับไปหากะลอจีก่อน อ่ะถึงแล้วกะลอจีกะลอจีเจ้าเก่าตอกลงหมูกรอบนอกนุ่มใน มีสองสีครับผมมีสีขาวกับสีม่วงก็คือสีขาวเป็นใบเตยสีม่วงเป็นอัญชันครับผมเอาใบเตยครับชิ้นหนึ่ง30 บาท30 บาทครับผม
And if it will get dark, you'll be my million stars. I know I can lean on you.
กะลอจีนะคือมันเป็นขนมที่เจอยู่แล้วแต่ว่าทุกวันนี้มันหากินยากมากละทำจากแป้งข้าวเหนียวนะเอาไปทอดแล้วก็เอามาคลุกกับน้ำตาลงาถั่ว กรอบมาก มันกรอบนอก แล้วนุ่มในอ่ะแต่กะลอจีเนี่ยเป็นของหวานไทยที่มันเหมือนโมจิญี่ปุ่นแต่เป็นโมจิไทย โหอร่อยมาก พี่เคยทุบโดนกันเองปะ เคยทุบโดนกันเองปะ ไม่เคยเหรอฮะ
ถ้าทุบโดนกันเองก็คงไม่ได้มานี่หรอกครับ
<laughs> แต่ทุบกันเร็วมากไง อ่ะแต่ว่าคนต่อคิวเยอะมากนะฮะเดี๋ยวเราไปต่อคิวกันดูซิว่าตุ๊บตับเหล่าแปะอร่อยแค่ไหน ตุ๊บตับคือจะเป็นขนมที่แบบเหมือนทุบๆบดละเอียดแล้วนะเป็นเส้นๆแล้วก็มีถั่วตัดด้วยถั่วตัดก็เป็นถั่วตัดแข็งๆกรอบๆเอาตุ๊บตับครับผมถุงหนึ่ง
ถุงหนึ่งนะคะ
ครับผม250ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เป็นครอบครัวเดียวกันป่ะครับใช่ไหม
ใช่ค่ะของที่บ้านค่ะ
ทั้งหมดเลยอ๋อเป็นของที่บ้านเหรอครับ
ตั้งแต่รุ่นอากงแล้วค่ะ
อ๋อ ก็คือขายแค่ช่วงกินเจ
ใช่1 ปีก็ปีละ10 วัน อ้าวดารานี่
สวัสดีครับ
ใช่
ได้มาแล้วตุ๊บตับกับถั่วตัดครับผม คือเราเห็นเขาทุบอะคุณผู้ชมแต่ว่าจะเห็นว่าด้านในอะเขายังแบบเป็นถั่วหยาบๆอยู่แต่ว่ารอบนอกเนี่ยเป็นถั่วที่แบบบดละเอียดถ้าเป็นแบบถ้าเป็นน้ำตาลไปแล้วอะ มีความแบบถั่วเคลือบคาราเมล แต่ว่าผิวนอกอ่ะเหมือนเป็นแบบเปลือกไม้แตกง่ายๆเลยคุณผู้ชมแล้วข้างในก็มีเนื้อแบบ texture ของถั่วให้กินและที่สำคัญคือแบบ ถ้าซื้อเรากินเลยนะอุ่นๆอ่ะอร่อยมาก เรียกว่าเป็น ขนมที่ เทศกาลกินเจมาเดินที่เยาวราชต้องมาลองสักครั้งครับผม อ่ะ ไปกันดีกว่า คิดว่าเราน่าจะอิ่มกันแล้วแหละวันนี้ ฝนจะตกด้วยเราหนีก่อนดีกว่าไป อ่ะวันนี้นะครับผมเรียกว่า เป็นการมาเดินเทศกาลกินเจครั้งแรกในชีวิตของเล็กนะครับผม หวังว่า คลิปนี้อย่างที่บอกไปว่ามัน on air ไม่ทันเทศกาลกินเจจริงๆนะฮะคุณผู้ชมอาจจะมาตามในปีนี้ไม่ทันแต่ว่าเรียกว่ามาเปิดประสบการณ์ไปพร้อมเล็กที่เล็กเองก็ไม่เคยมาเดินเทศกาลกินเจแบบนี้ที่เยาวราชยิ่งใหญ่มากๆแล้วจริงๆมันมีเป็นร้อยๆร้านนะคุณผู้ชมแต่ว่าผมอ่ะก็ด้วยเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งเนาะเป็นผู้ชายตัวเล็กๆคนหนึ่งที่อาจจะไม่ได้สามารถกินเยอะได้ทุกร้านอะไรขนาดนั้นประกอบกับอากาศด้วยฝนก็แบบเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดนะครับผมแต่ว่าเรียกว่าประทับใจมากเพราะว่าอย่างที่เล็กบอกคุณผู้ชมเล็กอ่ะแทบไม่ได้กินเจมีแค่บางปีเท่านั้นที่กินอ่ะแล้วพอมาเจอเทศกาลกินเจปีนี้ได้เจออาหารเจตั้งแต่ร้านยิ้มยิ้มภัตตาคารจนมาถึงถนนทั้งเส้นอ่ะถนนเส้นเนี้ยทำให้การกินเจง่ายขึ้นอีกเยอะแล้วเราจะสนุกกับการกินเจมากขึ้นด้วยนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมภารกิจของเล็กก็เสร็จสิ้นไปแล้วเรียบร้อยนะฮะกับการมาอาสาทั้งอาสาล้างจานทั้งมาตะลุยเทศกาลกินเจที่เยาวราชนะครับผมแต่ว่าไม่ใช่แค่ร้านยิมภัตตาคารนะครับผมที่ให้ซันไลมาช่วยล้างจานอย่างเดียวแต่ว่าเป็นร้านของพ่อค้าแม่ค้าของแทบถนนแทบทั้งเส้นนี้เลยมาให้ซันไลช่วยล้างด้วยเหมือนกันวันนี้เล็กได้พิสูจน์แล้วครับผมว่าซันไลเนี่ยเขาขจัดคราบมันคราบฝังแน่นได้ง่ายขึ้นแค่ไหนเล็กได้ท้าพิสูจน์ไปแล้วอยากจะท้าให้คุณผู้ชม ลองไปพิสูจน์ด้วยกันเหมือนกันตอนนี้เนี่ยซันไลสามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไปอยู่แล้วนะครับผมใครที่เคยลองแล้วหรือใครดูคลิปนี้แล้วไปลองมาคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้ว่าลองแล้วเป็นยังไง อ่ะแต่ว่า EP นี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยส่วน EP หน้าเราจะไปกินอะไรที่ไหนอย่างไรกับใครอย่าลืมติดตามผมกับอาหารของเล็กเรื่องกินเราจริงจังวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ